สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก FC ท่อแรงดันร้านสมหวังทั่วหน้ากันนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กับพี่บุญยฤทธิ์ครับบ้านหมี่ลพบุรีนะครับวันนี้จัดส่งท่อแรงดันครับ ตัวนี้เป็น 8 นิ้วออก 8 นิ้วรุ่นท็อปหมุนขวา 6 เมตรนะครับ มากับเพลาเสริม 3 เมตรครับ ชุดนี้ยาวรวม 9 เมตรนะครับ พร้อมเครื่องยนต์อีสกิครับตัวนี้ 32 แรงม้านะครับ ติดตั้งแท่นเครื่องมาเรียบร้อยครับ เครื่องแห้งๆสภาพดีครับตัวนี้ครับ
ฮะ อ๋อเพราะว่ามันมียอยอะไรอีก ยอยยอยยอยก็จะออกอีก เนี่ยรอ
ติดตั้งชุดเพลากำลัง
วันนี้โซ่เมื่อวาน
เรียบร้อยครับ
นี่เราไม่ต้องห่วงลูกสายพันธุ์ ไม่ต้องกลัวแน่นอน
ตัดปัญหาไปเลยอ่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันนะครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ
แล้วก็เสียบไป
วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากพี่บุญยฤทธิ์ครับพี่อีทครับโดนการเกษตร อำเภอบ้านมีลพบุรีให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังแล้วครับเยี่ยมครับกับคุณพี่อีทครับ